สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Summoner Kingdom Goddess ตัวเกมเปิดให้เล่นทั้ง สอง ระบบนะครับผมทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับเพิ่งเข้า Store ไทยนะครับ แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะ เกมนี้บอกเลยครับผมทั้งตัวละครทั้งกราฟิก ทั้งระบบการเล่นครับผมงานดีสุดๆครับ วันนี้ครับผมผมจะมาแจกโค้ดแล้วก็แจก tier list ตัวละคร ตัวละครตัวไหนดีนะ แล้วก็วิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมใครที่เพิ่งเล่นก็แนะนำให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดไปที่รูปโปรไฟล์ครับ กดเข้าไปที่ Setting ครับ ที่ More Setting อ่าเลื่อนลงมาเห็นไหมครับ สุดท้าย More Setting แล้วก็มาที่ ซี ดี เค ครับผม ก่อนที่เราจะกรอกโค้ดได้นะครับ เราต้องมีเลเวล สิบสาม ขึ้นไปนะครับ ถึงจะกรอกโค้ดได้นะ ให้เรากรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงช่องนี้นะสำหรับโค้ดเกม Summoner นะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะ มันจะมีโค้ดได้กุญแจสุ่มกาชา หนึ่งร้อย ครั้งอยู่นะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนนะ เดี๋ยวลองกรอกกันดูแล้วกันนะครับ ต่อไปในส่วน tier list ตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier ตัวละครก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะทำเป็นตารางก่อนนะครับ อันนี้ผมเอามาจากกลุ่มของผู้เล่นต่างชาตินะครับ เขาจัดแบบนี้นะ ให้ทุกคนดูตามนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะมีธาตุมืด ธาตุแสง ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลมนะครับ อ่าดูชื่อตามนี้ได้เลยนะครับว่าตัวไหนนะผมสายไหนจะเป็นสายแท้ง สายโจมตี สายโจมตีว่องไว แล้วก็สาย support สาย mage แล้วก็สายยิงไกลนะครับ ให้ทุกคนนะครับผมรีหาตามนี้เลยนะครับผมอ่าผมแบ่งไว้ให้แต่ละธาตุแล้วนะครับ ก็ดูชื่อแล้วก็รีหาตามนี้ได้เลยนะครับอ่าพวกธาตุแสงธาตุมืดนะผมอาจจะออกยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี tier แบบจัดการ์ดของตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ tier list นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ดูแบบเป็นตารางแบบนี้เป็นแนวทางไปก่อนนะครับผม ต่อไปควรรี ไอ ดี ตอนไหน อ่าให้เราเลเวล สิบสามนะครับผมแล้วก็ให้เราไปกรอกโค้ดตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็เราจะได้สุ่มกาชา หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ให้เรามาที่ Kingdom ครับ แล้วก็ไปที่ Summon อ่าตรงนี้ครับผม เราจะได้กุญแจสุ่มกาชามา หนึ่งร้อย อันนะครับ ให้เราเปิดตู้นี้นะครับ อ่ากดเปิดได้เลยนะครับผม ตู้นี้จะมีแค่ธาตุดินน้ำลมไฟนะครับ ที่จะออกง่ายหน่อยนะครับ แต่ธาตุมืดกับธาตุแสงเนี่ยออกยากหน่อยนะครับ ให้เรากดสุ่มเลยครับผม หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ มันก็จะการันตีนะครับ สามสิบ ครั้งก็จะได้ตัวละคร Epic นะครับผม พอเรากดสุ่มครบ หนึ่งร้อย ครั้งแล้วนะครับผมไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการก็รี ไอ ดี ครับ วิธีรีไอดีให้เรามาที่ Setting ครับผม แล้วก็มาที่ More Setting ให้เรากดไปที่คำว่า Server ให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับผมสำหรับการรีไอดีเกม Summon Kingdom Goddess นะครับ อ่ากดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยเลยครับผม แล้วก็ทำตามที่ผมบอกนะครับผมเลเวล สิบสาม ก็กรอกโค้ดก็จะได้ตัวสุ่มกาชา หนึ่งร้อย ครั้งนะครับผมนะตอนนี้ก็มีอยู่ หกสิบแปด เซิร์ฟนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆครับผมก็ถ้าใครได้ตัวละครตามต้องการแล้วก็เล่นยาวๆนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนเกม Summoner Kingdom Goddess นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผม ขอเล่นเกมอยากสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ